คลิปนี้พามาดูแบตเตอรี่ของ Tigron นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด แปด แอมป์แบตเตอรี่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะฮะ ก็ตัวนี้เขาจะมี type ให้เลือกนะครับ ตัวขั้วให้เลือกตรงนี้ก็คือ ดี วาย และ เอ็ม ที นะครับ ผมเลือกขั้ว เอ็ม ที เพราะว่าผมเนี่ยจะเอามาใช้กับเครื่องตัดหญ้าของนากิตะ ซึ่งของนากิตะเนี่ยมันเป็นขั้ว เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้เลือกใครที่นะครับจะใช้โอซุกะหรือมาซารุปัจจุบันเนี่ยเขาทำเป็นขั้ว ดี วาย มันจะมี เอ็ม ที กับ ดี วาย นะ เพราะฉะนั้นเลือกตรงนี้ให้ถูก มีตั้งแต่ขนาด สอง แอมป์จนถึง แปด แอมป์ครับ ตัวนี้เป็นเซลล์แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ มีตัวเช็คแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่กดหนึ่งครั้งก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ปล่อยก็จะดับแบบนี้ ไปเช็คเครื่องมือช่างของเราก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้กับเครื่องมือช่างไร้สายได้ตั้งแต่ ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ เพราะฉะนั้นถ้าเอาตัวนี้ไปใช้แล้วนะครับ ตัวชาร์จก็ใช้ชาร์จกับตัวเดิมที่เรามีอยู่ได้เลยนะครับ เราต้องเลือกให้ถูกก่อน อันนี้คือเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ของนากิตะนะครับ ขั้วจะเป็นตัว เอ็ม ที นะครับ ก็ใช้แบตเตอรี่ของ Tigron ตัวนี้เสียบเข้าก็ใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทำงานแล้วนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีตัวสว่านคัดไร้สายอีกรุ่นหนึ่งของมาซารุนะครับ ที่สามารถใช้ได้เพราะว่าขั้วของเขาเป็น เอ็ม ที เหมือนกันนะครับจะเป็นรุ่น เอส ซี ดี เอส หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ไปเช็คดูเผื่อใครที่สั่งตัวนี้ไปใช้แล้วนะครับ ต้องการแบตเตอรี่เพิ่มเติมที่เราไปสั่งแบตเตอรี่เองได้ที่ไม่ใช่ของตัวเดิมมัน ตัวนี้กับไขควงคัดไร้สายมาซารุนะครับ ทำงานนะฮะ ค่าตัว แปด แอมป์ เอ็ม ที นะฮะ อยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาท ใครที่สนใจนะครับ ก็ตามที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลยครับ